Okay. Okay. Okay, thank you. I'm just really hungry.
That's it. Me too. ไป เดินไปไป edit เอา เข้าห้องผิดหรือห้องถูกนะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะคะ ตึกนี้เป็นตึกของแกสบี้ค่ะ ตึกของแมนฟิลด์แต่นางแกสบี้โชว์ อ้าวเห็น ทุกอย่าง เก่าๆหน่อยดูสิคะ ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานด้วยนะ ถึงแล้วค่ะ แบบกระเซิงกระเซิง ตอนเนี้ยไม่รู้อยู่ห้องอะไร ถึงแล้ว password ก็ไม่ได้ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะคะ ทุกของ อันนี้เป็นตึกเก่า แต่เขา renovate ใหม่ ชื่อว่าตึกแมนฟิลด์นะคะ เป็นตึกที่มีชื่อเสียงพอสมควร เพราะว่าแกสบี้เคยอยู่ที่ชั้นเก้าหรือชั้นสิบสองประมาณเนี้ยค่ะ ที่แรกเราคิดว่าเราจะได้ชั้นห้าหรือชั้นเก้าปรากฏว่า ชั้นสี่ แล้วแล้ว ก็ได้ห้องที่ใช่เราไม่ถูก scam เนาะ Thank you daddy Thank you หลวงพ่อ
I need to. <laughs> I know, right?
Yeah, so nervous.
So freaked out.
ไปทุกคน สะอาดด้วย ไปเดี๋ยวเราเข้ามาดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าวันนี้ที่รอคอยถึงแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูกัน มีถอดรองเท้าถอดก็ถอดอ่ะ นี่นะคะ ห้องนี้ นอนกันแค่นี้สองคุณแม่ลูก ก็แค่เอามาใช้เรียนหนังสือนะลูกเนาะ
Is this a full bed? This looks like a queen.
No, this is four.
It is?
อันนี้ yes
Okay.
อุ้ยเขามีทำที่ต้มมาม่าให้มอมี่ด้วย แล้วก็สะอาดเป็นตึกเก่าค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่ซื้อมีไมโครเวฟ freak out ไหม กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า Hi อันนี้ we did it we did it we did it. So ก็เนี่ยค่ะน้องมาเขาก็มาเรียนหนังสือ เฉยๆค่ะ
<laughs> Posting that.
ใช่ไหมคะ เขาก็ทำให้แต่ว่าเราเอาของอะไรมาเอง เปิดแอร์นะคะ แล้วก็สะอาดอยู่นะลูกเนาะถ้าเป็นแล้วก็ปลอดภัยด้วย และไม่ต้องแชร์ห้องกับใคร เสร็จแล้วน้องก็มีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ
Oh, super. Ooh, I didn't see this.
โอเค ขอไปดูห้องน้ำหน่อยได้ไหมนาง
Ah, that's nice.
ปิ๊บปิ๊บ say hello to the world เออบอกคุณแม่ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ให้แม่แบบชื่นใจหน่อยสิสุชิดา อุตส่าห์แบบมาขอบคุณค่ะ ให้ชื่นใจหน่อยอ๋อเร็วรออยู่
What?
พูดเพราะๆสิ
What am I saying?
ขอบคุณมากค่ะคุณแม่ค่ะ <laughs> That's all I need อ่ะ มาดูห้องน้ำนี่ค่ะ นี่คือห้องน้ำของน้อง มีห้องน้ำให้ก็โอเค สะอาดสะอ้านสำหรับนิวยอร์กนี่คือแบบว่า not bad, right, sweetie? Fancy. We clean the bathroom myself. อ่ะแล้วก็มีที่ใส่ towel ให้น้องก็จะอยู่ที่นี่หนึ่งปีนะคะ ห้องน้ำ They just finished cleaning. I can feel it. Okay, have towel. Okay, awesome, great, fantastic. เราไม่เก็ตเป็นความโชคดีของเราสองคนแม่ลูกน้องหันหน้าเข้ากล้องกับมี่หน่อยแล้ว เย้ we did it, we did it, we did it. ไม่ถูก scam <laughs> ก็ดีที่สุดแล้วอะ Actually, it's I think it's better. Is this the same as last time that we saw? Oh, this one look a lot better.
This one looks nicer. The other one had the bathroom on that side.
อืม อันนี้เหมือนจะดีกว่าครั้งที่แล้วที่นางให้ดูด้วยนะ ก็ขอบคุณนะคะ คุณอะไรนะชื่ออะไรนะอเล็กซ์ค่ะ สรุปแล้วดีใจมากแม่โล่งมากเลยที่เราไม่ถูก scam อ่ะ เนี่ยเพื่อนๆดูเองนะคะ ว่าอันนี้คือเดือนละประมาณแสนกว่าอ่ะต่อเดือนนะคะ มีได้แค่เนี้ยหนึ่งห้องกับหนึ่งห้องน้ำห้องครัวไม่มีนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นแบบ kitchen ให้เด็กๆมา แต่ก็ดีแล้วลูกเนาะปลอดภัยเนาะไม่ต้องได้นั่ง subway คือแม่ดีใจมาก เดี๋ยวไปหาอะไรทานกันก่อนนะคะ มีกระเป๋าพพุง backpack อีก แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศไปพาน้องไปช้อปปิ้งซื้อของเข้าที่พักนะคะ แล้วหลังจากนั้นแม่ก็ต้องกลับบ้านเองคนเดียว ขอบคุณมากทุกๆคนเลยที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจเรากลับมาที่นิวยอร์กอีกแล้วนะคะถ้าดูบรรยากาศรอบๆ ขอบพระคุณมากค่ะ และเราเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ เดี๋ยวหมุนไปรอบๆก่อนให้ดูไอ้ดีใจดีใจขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บายเห็นโมมี่